ฮัลโหล เด็กๆจ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วคะ วันนี้เป็นวันที่ 4นะคะ วัน พฤหัสบดีที่ เป็นวันที่เราเรียนหน่วยของเล่นของใช้เป็นวันที่ 4นะคะ ไหนวันที่ผ่านมาใครเล่นของเล่นแล้วเก็บบ้างคะ ของใช้ใครเก็บของใช้บ้างคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนในการใช้ของเล่นในการเล่นของเล่นและการใช้ของใช้อย่างถูกวิธีนะคะ เราจะเล่นของเล่นยังไงถึงจะถูกวิธี มาดูนะเราเล่นยังไง อันนี้คำคล้องจองวันนี้เราไม่ท่องนะคะ เราเล่นเสร็จแล้ว เราทำยังไงคะ เก็บเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย แล้วก็ไม่เป็นยังไงไม่ขว้างของเล่นไม่แย่งกัน ถ้าเด็กๆแย่งกันปุ๊บของเล่นเราจะเป็นยังไงคะ พังไม่เหลือค่ะพังหมดแตกหมดแล้วถ้าเด็กๆเล่นเสร็จแล้วไม่เก็บจะเป็นยังไงคะ ดูเรียบร้อยไหมคะ ไม่เลยจะดูแล้วรกมากเลยนี่ไงเห็นไหมไหนที่บ้านใครเป็นแบบนี้คะ อันนี้คือเล่นแล้วไม่ยอมเก็บใช่ไหมคะดูซิของระเนระนาดเต็มไปหมดเลยฉันก็จะกำลังจะพังแล้วดังนั้นถ้าเด็กๆไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยเด็กๆเล่นเสร็จแล้วเด็กๆต้องทำยังไงคะลูก เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมพอวันรุ่งขึ้นเราจะเล่นหรือวันหลังเราจะเล่นเราก็ค่อยหยิบมาเล่นใหม่เล่นเสร็จแล้วเราก็เก็บอีกเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ดูนะคุณแม่อันนี้คุณแม่อุตส่าห์เก็บของ แล้วเด็กๆก็มาลื้อมาเล่นมาทำให้ รกเต็มห้องเลยคนที่เหนื่อยคือใครคะ คุณแม่ของเด็กๆนั่นเองเด็กๆสงสารคุณแม่เด็กๆเล่นเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บนะคะ อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนเป็นโต๊ะเขียนการบ้านเด็กๆเล่นเสร็จแล้วทำงานเสร็จแล้วหรือทำอะไรก็แล้วแต่เด็กๆจะต้องรู้จักการ เก็บเข้าที่ให้เหมือนเดิม ซึ่งครั้งแรก คุณพ่อคุณแม่จะเก็บให้เด็กๆดูก่อนใช่ไหมคะ บาง บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาเด็กๆทำบางบ้านก็คุณพ่อคุณแม่จะไม่พูดนะแต่คุณพ่อคุณแม่จะทำจะปฏิบัติแต่เด็กๆจะต้องดูแล้วนำมาปฏิบัติเองไม่ใช่เห็นคุณแม่ทำแล้วเราก็นั่งเฉย เราต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเข้าใจไหมคะ ถ้าเราเล่นรู้จักเก็บแล้วของเล่นของใช้เราก็จะอยู่ได้นานใช่ไหมคะ วันนี้ครูพรจะพาเด็กๆอ่านหนังสือภาษาไทยนะคะ สระ สระอะสระอะเรา ถ้ามีตัวสะกดนี้สระอะมันเปลี่ยนรูปมันเปลี่ยนยังไงเด็กๆสังเกตดูที่สีนะคะสีดำนี้ตัวผอเป็นพยัญชนะต้นบวกด้วยสระอะสระอะจะมีสองอันนะคะ สระอะ ถ้าไม่มีตัวสะกดก็จะอ่านว่าผออะผักแต่พอมีตัวสะกดคือตัวกอเด็กๆสังเกตดูข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับสระอะยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะไม่เลยสระอะหายไปแต่ไม้หันอากาศจะมาแทนที่ ไม้หันอากาศตัวนี้จะอยู่บนพยัญชนะต้นอย่างเดียวนะคะจะไม่อยู่บนตัวสะกด ไม้หันอากาศจะต้องอยู่บนพยัญชนะต้นพยัญชนะต้นอาจจะมีสองตัว เดี๋ยวถ้าเด็กๆขึ้นป.1 เด็กๆจะได้เรียน ไม้หันอากาศก็ต้องอยู่บนพยัญชนะต้น เราเรียกว่าสระอะนี้เราเรียกว่า สระเปลี่ยนรูปนะคะอ่านตามคุณครูนะคะ ผอ อะ กอ ผัก ขอ อะ กอ ผักสระอะเปลี่ยนรูปต่อไป อันนี้มีสระเอผสมกับสระอะ มีสระสองตัวมารวมกันเราเรียกว่าสระเอ เอ อะเอ พูดตามเอ อะเอเราเรียกว่าสระเอนะคะสระเอตัวนี้ถ้ามีตัวสะกดก็จะเปลี่ยนรูปเหมือนกันเปลี่ยนรูปไปเป็นอะไรเด็กๆมาดู ปอ เอ ดอ เป็ด ปอ เอ ดอเป็ดเด็กๆสังเกตดูอะไรหายไปคะ สระอะหายไปและจะมีตัวอื่นมาแทนก็คือไม้ไต่คูนั่นเอง เวลาเราเขียนคำอ่านเราจะมาเขียนว่าสระเอกับไม้ไต่คูไม่ได้นะคะเราจะต้องเขียนว่าสระเอกับสระอะเพราะสระเอนั้นมีรูปสระเอกับสระอะสระสองตัวมาผสมกันมารวมกันเราเรียกว่าสระเอ อันนี้เป็นสระเอลดรูปนะคะต่อไป สระเปลี่ยนรูปค่ะเป็นสระเปลี่ยนรูปต่อไปสระแอะ สระแอะมีสระแอกับสระอะ สระแอ กับสระอะมารวมกันกลายเป็นสระแอะ แอะแอะแอะ ดูนะจะว่าจะเปลี่ยนรูปยังไง ขอ แอะ งอแข็ง ขอ แอะ งอ แข็ง สระแอะคล้ายๆกับสระเอะเพียงแค่ว่าสระแอะนั้นมีสระเอสองตัวใช่ไหมคะ พอมีตัวสะกดมาปุ๊บสระอะหายไป ไม้ไต่คุมาแทน เวลาอ่านเราอ่านออกเสียงแอะ เวลาเขียนคำอ่านก็ต้องเขียน แอะแต่เวลาเขียนคำรวมคำแล้วสระอะจะไม่มีนะคะพอมีไม้ไต่ขูมาแทนเราเรียกว่าสระแอะเปลี่ยนรูป ต่อไป สระเออ สระเออมีสระเอกับสระอ เออเออ เออเออ สระอนี้ออ่างตัวนี้เป็นสระอนะคะไม่ใช่พยัญชนะ มาดูนะคะขอ เออ นอ เขิน ขอ เออ นอเขิน อะไรหายไปคะ สระอหายไปใช่ไหมคะมีสระอิมาแทน มีสระอิมาแทนสระอเวลาเขียนคำอ่านเราจะต้องเขียนเป็นสระเออ มีสระเอกับสระอนะคะจะไม่เขียนสระเอกับสระอิเด็ดขาดนะคะเด็กๆเวลาเขียนคำอ่านเขียนสระเอกับสระอ อันนี้สระเออเปลี่ยนรูปต่อไปมีสระเออเปลี่ยนรูปอีกอันหนึ่งอีก สระเออเปลี่ยนรูปนี้จะไม่เหมือนเมื่อกี้นะคะ สระเออมีสระเอกับสระอเหมือนเดิม แต่สระเออมีข้อยกเว้นว่า ถ้าตัวสะกดเป็นตัวยอ เด็กๆจำดีๆนะ ข้อยกเว้นของสระเออก็คือถ้าตัวสะกดเป็นตัวยอ เด็กๆดูนะมีสระอีมาไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นจำไว้ดีๆถ้าตัวสะกดเป็นตัวยอจะมีแค่สระเอตัวเดียวสระอหายไปสระอีก็จะไม่มานะคะมีแค่สระเอตัวเดียวเวลาเราอ่านออกเสียงว่าเออจะไม่อ่านว่านอเอยอนะคะต้องอ่านว่านอ เออยอเนยเวลาเขียนคำอ่านก็ต้องเขียนนอเออยอเนยจะไม่เขียนว่านอเอยอถ้าเขียนนอเอยอผิดนะคะ อันนี้สระเออเปลี่ยนรูปกรณีที่ มีตัวสะกดคือตัวยอนะคะ วันนี้เราอ่านแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาอ่านกันต่อนะคะ เรายังอยู่ในคุณค่าพระวรสารเหมือนเดิม ความเคารพ ความเรียบง่าย ความพอเพียงนะคะ ที่สำคัญเลยเด็กๆอย่าลืมนะ การรู้จัก แบ่งปัน การเสียสละ การทำความดีด้วยหัวใจทำดีด้วยใจนะคะ วันนี้ก่อนจะจบ ฝากเหมือนเดิม ดูแลรักษาสุขภาพเด็กด้วยนะคะ เด็กๆอย่าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน อ่านหนังสือ เขียนหนังสือวาดรูปเล่นอะไรก็ได้นะคะ วันนี้ครูพรจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ